สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสแกนนะครับ อันนี้เป็นนิสสันอเมร่านะครับ มีไฟรูปเครื่องเริ่มเครื่องยนต์หรือไฟ engine นะครับโชว์ แล้วผมจะใช้ตัวของ โอ พี ดี ตัวนี้นะครับ ที่เราซื้อมาที่ผมเคยแนะนำไว้ในคลิปนะครับ ตัวนี้ประมาณ สี่ห้าร้อย เองครับนะครับ เริ่มต้นที่ใช้กัน นะครับ คือเครื่องตอนนี้มันโชว์เครื่องยนต์ปกติขับได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆ รถผมใช้แก๊สนะครับ มาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสองพันสามร้อย กิโลนะครับ แก๊ส แอล พี จี นะครับ เดี๋ยวมาเช็คกัน ขั้นแรกนะครับ ให้เรากดด้านหลัง มันจะมีเดือยด้านหลังเดือยเดือยที่กดนะครับ กดค้างไว้ นะครับ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ให้มันจะมีเลื่อนซ้ายขวา นะครับ ให้เลื่อนมาที่ โอ พี ดี เห็นไหม โอ พี ดี แล้วกด นะครับ มาที่คำว่าสแกน สแกน P R พี โอ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ อี จี อาร์ สกปรกนะครับ เพราะว่าผมเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงนะครับ แล้วมันก็หายไป แล้วก็อันเนี้ยใช้มาสักพักใหญ่ๆเลย สอง ปีนะครับ มันก็กลับมาโชว์อีกแล้ว นะครับ แสดงว่า อี จี อาร์ เนี้ยสกปรก มีสองอย่างนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราคลีนก่อน นะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ คลีน กดปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดู หายไหม ไม่หาย นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ กดค้าง โอ พี ดี กดคลีนนะครับ อ่า คลีนหาย เมื่อกี้ผมกดน่าจะกดพลาดนะครับ มันจะหายไปนะครับ ผมกดนี้มาสองครั้งแล้วนะครับ แล้วมันก็โชว์มาใหม่ แสดงว่าเราต้องไปล้าง อี จี อาร์ ส่วนมากถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ ให้เราล้าง อี จี อาร์ ก่อน นะครับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นศูนย์นะเขาคงแนะนำเปลี่ยน ถ้าเป็นอู่ข้างนอกก็ล้างนะครับ แนะนำให้เขาส่วนมากเขาก็จะล้างกันแหละนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนกัน จนกว่ามันจะแบบล้างเสร็จแล้ว ก็ยังโชว์อีกก็ให้เปลี่ยน นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เช็คนะครับ ง่ายๆ เพราะปกติแล้วคือพวกนี้ถ้าเราจะเช็คโค้ดพวกนี้เราต้องเข้าศูนย์ นะครับ เราใช้เครื่องซื้อเครื่องตัวนี้มา มันก็จะบอกทั้งเนี่ยกิโลนะครับ ความเร็วแล้วก็โวลต์ ของอ่าการชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็อุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับ มันก็จะช่วยให้เราประประมาณ การของรถเราได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็เคยทำคลิปให้แล้ว เดี๋ยวผม ใส่ลิงก์ไว้ให้ อันเนี้ย รถทั่วไปรถน้ำมันเสียบได้เลยนะครับ มันจะมีที่เสียบอยู่ด้านนี้ ด้านล่างนะครับ ด้านใต้ เดี๋ยวผมเปิด แฟลชได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ นะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ด้านใต้นะครับ ใต้ที่เสียบ นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่อง อี วิน ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ